เนี่ยแฟนฉันไปขอผู้หญิงคนอื่นแต่งงานเหรอเนี่ย
บิว เออคุณเห็นกางเกงที่ผมใส่เมื่อคืนไหม
เออเห็นค่ะพอดีว่าฉันกำลังซักอยู่คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมขอกางเกงตัวนั้นผมคืนหน่อยได้ไหม
เออแต่ว่ามันเปียกอยู่นะคะ
ผมรู้ คืนไหมผมเหอะ ผมว่าผมต้องลืมเงินไว้ข้างในนั้นแน่เลย
เนี่ยค่ะ อืม
อ๋อ ผมคงเข้าใจผิดเองล่ะ
เออ เบคะฉัน ขอเงินหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าช่วงนี้ฉันไม่มีเงินเลยอะ
ช่วงนี้ผมก็ไม่มีเงินเหมือนกันนั่นแหละ อืม ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีอยู่แค่เนี้ย คุณเอาไปซื้อกับข้าวให้พอสำหรับสามวันนะ
สามวันเหรอคะ นี่มันอะไรกันอะเบเงินแค่เนี้ยมันไม่พอหรอกนะคะ
โธ่บิว คุณก็รู้ว่าช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยมีตังค์ คุณก็น่าจะเข้าใจผมบ้างอะ
ฉันเข้าใจค่ะ แต่คุณเป็นคนเดียวที่มีงานทำอยู่ตอนเนี้ย
ก็ใช่อะสิ ผมว่ามีงานทำ แล้วทำไมคุณไม่ไปหางานทำบ้างอะ เออ คือหมายถึงคุณลองไปขายหมูปิ้งตรง หน้าปากซอยตรงถนนนั้นดูไหม
เออ ก็ได้ค่ะ ฉันจะลองหาทางดูนะคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกัน
ไม่มีทางหรอกที่แฟนฉันจะนอกใจฉันได้ เขาไม่ใช่คนแบบนั้น รูปนี้ต้องผ่านมานานแล้วแน่ๆเลยอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อ ฉันขอซื้อเนื้อหมูราคาที่ถูกที่สุด ครึ่งโลค่ะ แล้วก็กระเทียมครึ่งโลค่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
สวัสดีค่ะ ฉันขอซื้อเนื้อหมูที่ไปทำสเต็กอะค่ะ แล้วก็ขอเป็นเนื้อที่นิ่มแล้วก็ดีที่สุดด้วยนะคะ
ได้ครับ ผมไปหยิบมาให้นะครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีว่าฉันไม่เคยเห็นคุณที่นี่มาก่อนเลยนะคะ
อ๋อ พอดีว่าฉันไม่ได้อยู่แถวนี้นะคะ บ้านฉันอยู่ห่างจากร้านนี้ไปหลายซอยเลย ฉันเห็นว่าร้านนี้มีทั้งของแพงแล้วก็ของถูกขายอะค่ะ ฉันก็เลยมาซื้อร้านนี้ พอดีฉันมีเงินอยู่ไม่มากอะค่ะ
อ๋อ ฉันดูท่าทางของคุณฉันก็พอรู้แล้วล่ะค่ะ
เนี่ยแฟนฉันไปขอผู้หญิงคนอื่นแต่งงานเหรอเนี่ย เออแหวนคุณสวยจังเลยนะคะ เหมือนแหวนมั่นเลยอะนี่คุณกำลังจะแต่งงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ พอดีเมื่อวานนี้แฟนฉันเพิ่งขอฉันแต่งงานนะคะ ฉันตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะอ่ะนี่ว่าแต่นี่คุณมีรถมาหรือเปล่าคะ หรือว่ามีคนมารับหรือเปล่าคะ เห็นคุณบอกว่าบ้านคุณอยู่ค่อนข้างไกลจากร้านนี้อะค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งคุณได้นะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ คือฉันเดินไปกลับแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะ
โอ้นี่คุณเดินไปกลับตลอดเลยเหรอคะ
ค่ะ ฉันชินแล้วอะแล้วก็อีกอย่างฉันจำเป็นต้องมาซื้อของที่นี่ด้วย แล้วแฟนฉันก็ให้เงินมาแค่ร้อยเดียวมาซื้อกับข้าวอะค่ะ
จริงเหรอคะ แฟนคุณนี่แย่จริงๆเลยนะคะเนี่ย ไม่เห็นเหมือนแฟนของฉันเลยอะฉันอยากได้อะไรเนี่ยเขาก็ซื้อให้ทุกอย่างเลยค่ะตามที่ฉันต้องการ และทุกวันนี้นะคะฉันเนี่ยไม่ต้องใช้เงินตัวเองเลยล่ะค่ะ
ดูเหมือนว่าแฟนคุณเนี่ยจะรักคุณมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาให้ทุกอย่างกับคุณ
แน่นอนค่ะเขารักฉันมากๆเลยค่ะ
เมื่อก่อนแฟนฉันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร น่าจะมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ
ดูเหมือนว่าคุณจะรักแฟนคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ฉันรักเขามาก
ผมก็ไม่ได้จะอะไรหรอกนะครับ แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเท่ากันหรือเปล่าครับ
เอ่อ คุณหมายความว่ายังไงคะ
ผมหมายความว่าที่คุณบอกว่าคุณรักเขา แล้วคุณเคยคิดไหมครับ ว่าเขารักคุณเท่ากับที่คุณรักเขาหรือเปล่า
มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ความรักของเราสองคนน่ะก็ต้องเท่ากันอยู่แล้ว เอ่อ เท่าไหร่คะ
เออของคุณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ คุณจ่ายผมแค่หนึ่งร้อยก็ได้ครับ ที่เหลือเนี่ยคุณมีเมื่อไหร่ผมค่อยเอามาให้
ขอบคุณนะคะ
เอ่อของฉันเท่าไหร่อะคะ
ของคุณสามร้อยหกสิบบาทครับ
โอเคค่ะอันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็รบกวนฝากทักทายว่าที่เจ้าบ่าวคุณด้วยนะครับ
ได้ค่ะงั้นงานแต่งของฉันเนี่ยฉันเรียนเชิญคุณด้วยนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
จะมีงานแต่งสินะ
บิล ไหนอาหารกลางวันผมอะ
เออ ฉันยังไม่ได้ทำอะค่ะ
ป่านนี้แล้วคุณยังไม่ทำอาหารกลางวันให้ผมอีกเหรอ ผมให้เวลาคุณทั้งวันเนี่ยคุณเอาเวลาไปทำอะไรหมด
ก็ ฉันต้องไปเดินซื้อกับข้าวร้านที่มันไกลออกไปไงคะ
แล้วทำไมคุณต้องไปเดินซื้ออะไรที่มันไกลขนาดนั้นน่ะ
ก็คุณให้เงินฉันมาแค่เนี้ย ฉันก็ต้องไปซื้อกับข้าวร้านที่เขาขายของถูกๆสิคะ ซึ่งมันก็อยู่ไกลจากบ้านเราหลายซอยอะฉันก็เลยต้องเดินไปไง แต่ถ้าคุณอยากให้ฉันทำเสร็จเร็วๆอะ คุณก็ให้เงินฉันเพิ่มสิ
ผมก็ให้เงินคุณไปมากพอแล้วนะ
ร้อยเดียวเนี่ยนะคะ มันไม่พอหรอกค่ะเบ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะคุณก็ทำงานกะดึกด้วยไม่ใช่หรอ แล้วคุณเอาเงินไปไหนหมด
ก็ผมมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะเต็มไปหมดไง
แล้วนี่อะไรคะ
เออ ของขวัญน่ะ
น้ำหอมนี่เหรอ คุณบอกว่าคุณไม่มีเงินให้ฉันไปซื้อกับข้าว แต่คุณซื้อน้ำหอมผู้หญิงเนี่ยนะ
บิล นี่มันของขวัญที่ผมใช้สำหรับทำธุรกิจของผมคุณมีหน้าที่ดูแลบ้านทำกับข้าวคุณก็ทำไปสิคุณจะมายุ่งกับงานของผมทำไมอะ บิลครับ นี่มันอะไรอะ
มันคือ เบ
บิล นี่คุณเชื่อคำพูดไอ้เจ้าของร้านค้านั้นด้วยเหรอ หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณแอบนอกใจผมไปหามัน ก็ถึงว่าแหละ ไม่งั้นคุณคงไม่ไปซื้อของไกลขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วคุณอยากเจอมันใช่ไหม บิลต่อจากเนี้ยคุณไม่ต้องไปไหนอีกแล้วอยู่บ้านนี่แหละ
เบ คุณจะทำอะไรอะ เบ คุณเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะเบ เบ ปล่อยฉันออกไปนะเบ เบ
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ เปิดประตูให้หน่อยค่ะ
นี่คุณเป็นใครคะ
เออคือว่าฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณนะคะ เปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ
แต่ว่าฉันไม่รู้จักคุณ คุณเป็นใคร
คุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะว่าฉันเป็นใคร ฉันแค่อยากช่วยคุณเท่านั้นเองอะค่ะ
เอ่อ งั้นคุณช่วยหยิบกุญแจค่ะ กุญแจจะอยู่ในลังข้างๆประตูค่ะ แล้วก็เปิดเข้ามาได้เลยนะคะ นี่คุณเองเหรอ คุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ คุณเป็นชู้กับแฟนฉันใช่ไหม
เออคือฉันต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะ ฉันก็มีเรื่องจะคุยกับคุณเหมือนกันนะคะ คือความจริงแล้วฉันไม่รู้เรื่องเลยนะคะว่าเบย์เขามีแฟนอยู่แล้วอะ
ถ้าคุณไม่รู้เรื่องอะแล้วคุณมาที่นี่ได้ไง
เออคือผู้ชายที่ขายของที่ร้านค้าอะค่ะ เขาบอกฉันมาผ่านกระดาษแผ่นนี้อะค่ะ
ผู้ชายคนนั้นเขาก็บอกฉันแบบนี้เหมือนกันค่ะ แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงดีคะ
ฉันว่าเราคงต้องให้บทเรียนกับเบย์เขาแล้วล่ะค่ะ
แล้วคุณจะให้บทเรียนอะไรกับเขาอะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองก็ได้ผลประโยชน์จากเขา คุณได้ทั้งเงิน ได้ทั้งหลายๆอย่างจากเขา ดูการแต่งตัวคุณสิ ทุกอย่างอะคุณก็มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นอะ
คุณคะ คุณเข้าใจไหมคะ เขาทำกับคุณได้ขนาดนี้แล้วอะ เขาก็ทำกับฉันได้เหมือนกัน และอีกอย่าง ฉันก็ไม่อยากเป็นผู้ถูกกระทำเหมือนกับคุณ ฉันทนอยู่กับผู้ชายแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ
คุณตามฉันมาสิคะ
คุณจะพาฉันไปไหนคะ
ไปเถอะค่ะ มาเถอะค่ะ
บิล นี่คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะเบ
เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณทำแบบนี้กับผมทำไมอ่ะ นี่ผมลงทุนทำงานหาเงินมาให้คุณเลยนะ
ใช่ คุณให้ฉันทุกอย่าง แต่ฉันอยากอยู่กับคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็รักฉันจริงๆ คุณเข้าใจไหม
ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ งั้นคุณก็คืนของที่ผมซื้อให้คุณมาแล้วก็ออกไปจากบ้านนี้ซะ
อะไรกันเบ นี่คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านของฉัน ของทุกอย่างที่คุณซื้อให้เนี่ย ฉันจะคืนให้คุณก็ได้นะ แต่ฉันจะเอาไปทิ้งไว้ข้างถนน มาเก็บไปด้วยละกัน
แล้วแหวนของผมคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
แหวนนี่น่ะเหรอ ฉันไม่คืน ฉันจะเอาไปขายแล้วมาแบ่งเงินกันสองคน เพื่อชดเชยในสิ่งที่คุณทำเลวไว้กับพวกฉัน
นี่แกต้องการแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วแกนะ รีบไสหัวออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้
เพราะว่าพวกฉันสองคนไม่อยากเห็นหน้าแกอีกต่อไปไง แล้วอีกอย่างนะ แกไม่มีสิทธิ์กลับไปเหยียบบ้านของฉันด้วย ถึงแม้ว่าบ้านของฉันจะเล็กอะแกก็ไม่มีสิทธิ์ใส่หัวไป
พวกแกสองคนจะต้องเสียใจที่ทำแบบนี้กับฉัน
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยเปิดตาฉันอะให้ฉันได้รู้ว่า มันเลวแค่ไหน
ฉันก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันนะคะ คนที่เจ็บที่สุดก็คือเราสองคนนี่แหละค่ะ และอีกอย่างเนี่ย ถ้าคุณมีอะไรให้ฉันช่วยเหลือเนี่ย คุณก็บอกฉันได้เลยนะคะ ยังไงซะเราก็เป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ไงคุณ ผมเคยบอกคุณแล้ว ว่าอย่าเล่นกับความรู้สึกของผู้หญิง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็จะไม่เหลืออะไรแบบนี้แหละ